การขอเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเงินเปิดทอง
พับสามเหลี่ยมพับยังไงวะ
เปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจวาสนาและบารมีเปิดแก้วมณีนพ
เปิดไว้ให้เด็กถ่ายให้ไม่ได้เหรอถ้างั้นเด็กไม่ถ่าย ไม่เด็กไม่ถ่ายเออมาเลยมา เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
ใช่ครับ คำว่าเปลี่ยนน่าจะมาเปลี่ยนเนี่ยครับนนท์ แล้วมันมีผลด้วยไง
มีนัยยะอันพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ วันนี้เป็นวันเปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจวาสนาและบารมีเปิดแก้วมณีนพสามเหลี่ยมคำตอบก็คือพับตามจินตนาการด้วยจิตเนรมิตของทุกท่านอันทรงพลังจิตานุภาพพับอย่างไรก็ได้เพราะว่าทุกท่านนั้นมีพลังจิตอยู่ในส่วนลึกของหัวใจของทุกคนอยู่แล้วขอให้ตั้งใจบรรจงพับนะโยมนะเมื่อพับเรียบร้อยแล้ว
ข้าพเจ้าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใด
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
จากภยันอันตราย
จากพยันอันตราย
และวิญญาณร้ายทั้งปวง
และวิญญาณร้ายทั้งปวง
หรือหบดีเศรษฐีผู้มีทรัพย์ผู้มีนาม อำนาจวาสนาและบารมีเปิดแก้วมณีนพ
เมื่อเราดูวิธีการเช็คอิน ของเหลว เจล หรือสเปรย์ที่มีขนาดบรรจุภัณฑ์ที่เพียงพอและมิลลิลิตร สามารถนำประกบขึ้นอากาศยานได้ โดยบรรจุใส่ในถุงพลาสติกใสที่เป็นมิตร โดยมีเวลาที่ไม่เกินหนึ่งพันมิลลิลิตร ซึ่งทุกขวด อาหารเด็ก และยา สามารถนำขึ้นอากาศยานได้ ในปริมาณที่เหมาะสมกับการเดินทาง ขอบคุณค่ะ